อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ map นะครับเทศกาลฤดูร้อนนะครับอยู่กับไลลากระต่ายสาวนะครับเมื่อกี้เราเล่นไมนาทอร์แล้วโดนไลลายิงรอบนี้เราเล่นไลลามั่งครับเพราะว่าถึงรอบของไลลาพอดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับไป กดเข้าที่ map นะครับนี่ครับปาร์ตี้ฤดูร้อนนะครับแล้วก็กดเริ่มเกมเลยครับอย่าให้เสียเวลาในการฆ่าคนนะครับ <laughs> หรือว่า ฆ่าตัวตายก็ไม่รู้ เฮ้ยจริงจัง มา <laughs> มีคนตัดนงตัดหน้าด้วยเว้ย ปะในระหว่างรอนะครับเราก็นั่งอ่านเข้าไปแล้วกัน ชิบหายประตูหลังก็มาวะ <laughs> ประตูหลังก็มา ประตูหลังก็ได้ด้วยนะครับ รอนะครับ โอ้35 วิแล้วยังจับคู่ไม่ได้เลยอาจจะเป็นช่วงเช้าคนเล่นน้อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ปัญหา Mobile Legends มาล็อกอินไม่ได้เปลี่ยนรหัสไม่ได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ต้องรอการ ปรับปรุงและแก้ไขนะครับ แต่ก็ อย่างว่านะคือเกมทุกเกมมันมีปัญหาอยู่แล้วครับอย่างที่พี่บอกนั่นแหละ เราก็เล่นตามสภาพมันนะครับต้องพูดตรงๆว่าคือต้องเล่นตามสภาพนั่นแหละ <laughs> ทำได้แค่นั้นจริงๆครับ พี่เองก็ทำหน้าที่ของพี่นั่นแหละพี่ชอบพี่สนุกพี่ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ สงสัยจะได้จับคู่ใหม่แล้ว สงสัยเขารอนานจนเขาหลับไปแล้วนะครับ <laughs> เห็นไหมได้จับคู่ใหม่จริงๆแหละ เลือกที่ไลลาเลยครับไลลาอยู่ล่างสุดเลยอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอ้ไลลาแม่งมุดหัวอยู่นี่เลย คือมันเรียงฮีโร่จาก ตัวที่เราซื้อนะครับ ของพี่เนี่ยพี่ตั้งเรียงแบบตัวที่เราซื้อไงมันก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้าปกติเนี่ยมันจะมี2แบบอะเรียงแบบที่เราซื้อกับเรียงแบบที่เราเล่นบ่อยนะครับ แต่ว่าพี่ใช้เรียงแบบที่เราซื้อก็แฟนนี่ก็จะอยู่บนหน่อย คือแต่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับตัวพวกนี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นใน map ปาร์ตี้ฤดูร้อนเท่าไหร่ ส่วนมากตัวหลักๆก็จะเป็นคาริน่ายุนเจ้าอะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาของพี่ในการทำคลิปนะครับเพราะว่ากว่าจะเลือกตัวเจออะไรเงี้ยมันฮีโร่มันเยอะนะครับ รอบนี้เราจะเล่นไลลากุต่ายสาวนะครับ เพราะว่ากระต่ายสาวน่าจะเหมาะกับชายทะเลมากที่สุดแล้วนะครับ ฝั่งเรานะครับมีไลลา มีอาไคมีคาริน่ามีไซคอบแล้วก็เฟย่านะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีคาริน่านะครับเฟย่าคาลีแล้วก็คาโตตะกัสนะครับแล้วก็จูล่งนะครับ กินน้ำซะหน่อย
Welcome to the summer party.
แย่ละ summer party
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
summer party
Smash them!
เอาจริงไลลานี่ต้องพึ่งพริก นะครับ
All troops deployed!
เราก็จะมารอพริกอยู่แถวนี้แหละ
I will drive.
เพราะว่าถ้าไลลามีพริกเนี่ยสบายแน่นอนนะครับ บอกว่าไลลามีเผ็ดนะครับ
We can do it.
ได้แล้วครับเป็นสับปะรดนะครับเราจะได้ skill รัวๆนะครับเพื่อฆ่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ warp ไปด้านบนดีกว่าครับ โอ้โห skill เพลินน่ะ
Keep it up until you're as brilliant as
ยิงเข้าไป เราได้พริกแล้วนะครับ warp ขึ้นด้านบนเลยครับด้านบนเนี่ย ตีป้อมใสๆแน่นอนครับ
Been slain.
พริกยิงเร็วอยู่แล้วครับ เพราะดู speed นี่ก็ 1.9 นะครับแล้วกดนี่เข้าไปอีกครับโอ้โหบันเทิงครับ ดูงานบันเทิงครับ
Will drive away the darkness.
ป้อมแหกแล้วครับ <laughs> มีสับปะรดอีกต่างหากยิงเข้าไป เราออกของไวอยู่แล้วครับมีเมลอนครับยุนเจ้าแม่งแค้นมาแล้วอุ้ยยุนเจ้ากูมีเมลอนเสียใจด้วย อะไรยุนเจ้า
An enemy has been slain.
หนีครับหนีครับ แตงโมก่อนครับ
Will drive away
อ้าวสามัคคีชุมนุมกันเด้ มึงมายุนนี่สัตว์เมื่อกี้วิ่งไล่กูมาเด้ เก็บก่อนนะครับเราได้มะม่วงมาอีกนะครับ โอ้ไลลายักษ์ครับ <laughs> กระต่ายโตแล้วนะครับ
Brilliant as me.
บอกเลยครับมา คาลงคาลีนะครับยิงไส้แตกมานะมาคาลีเหรอนี่นะ
I will drive away the darkness.
โอ้ ย โอ้มีเฟย่ามาครับเฟย่าตัวใหญ่เหมือนกันครับอะไรคาโต อะไรล่ะอะไรอะไรดาหน้าเข้ามา อะไรเฟย่าเฟย่าอุ้ยอุ้ยตัวเราหดแล้ว โอ้ตัวเราหดแล้ว เฟย่าเข้ามาห้าวเชียว แตงโมหมดพอดีนะครับของเขายังมีครับของเราหมดแล้วนะครับ วิ่งเข้ามาแทงป้อมดื้อๆเลยไหมล่ะ
Slain. Your team destroyed a turret. Has been slain.
ออกดับขี้ก่อน หุยพริกพริก
Until you're as
พริกเอาพริกเอาพริกก่อนสับปะรดยังไม่สนเท่าไหร่ ไปหาไส้ขอบเลยครับได้พริกแล้วครับ
Ally has been slain.
วาร์ปลงมานี่ครับเหมือนข้างบนก็มีคนวาร์ปมาครับแต่ว่าไม่กลัวแน่นอนครับรอบนี้ครับเฟย่าอู้เฟย่า stun อะเฟย่ามีสับปะรดเฟย่ามีสับปะรดโอ้ยไอ้ขี้โกง <laughs> ไซคอบไปไหนอะ อุตส่าห์วาร์ปมาหาไซคอบนะครับโจมตีหาอะไรกูตายแล้ว <laughs> อะไรวะยิงมันๆยังตายรัวๆสมหน้ามึงไซคอบเจอหวดมั่ง
Destroyed a
เฟย่าแม่งแดกแตงโมวิ่งไล่ตีเลย
Away the darkness.
แล้วเมื่อกี้มันช่วยเราเราก็ไม่ตายหรอก <laughs> ไปเอาพริกก่อนนะครับคาโตมาขโมยอะไรหลังบ้านเราวะ
We can do it.
ยิงเข้าไปครับตัวเรายังยิงไม่แรงครับ มาได้พริกแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีแค่พริกแหละมา
Ally has been
ยุนครับยุนฆ่าไซคอบไปนะครับ อะไรยุนมาเดยุนยุนมาเดยุน อ้าวสวยเดครับยุนยุน ยุนไปไหนยุนยุนกูเห็นอยู่
Time to
มาแลกกันยุนดูความเร็วในการยิง
have slain an
โธ่ ยุนจะมาเหิมเกิมนะครับ
I will drive away the darkness.
เอาจริงที่ไม่กลัวนี่ไม่ใช่อะไรเลยมีไอ้นี่นี่แค่นั้นแหละ <laughs> ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ เฟย่าบวกกับเฟย่านะครับ มีแก้วมังกรที่แหละเลยไม่กลัวนะครับ ยิงป้อมอย่างเดียวแล้วยิงป้อมอย่างเดียวแล้วอะไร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 บึ้มเข้าไปดิ โอ้ไม่ตายว่ะ
Enemy double kill.
เราจะแอบหลอยป้อมเขาอย่างเดียวนะครับ
An enemy has been slain. Ally has been slain.
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว
Slain
<laughs> ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วไม่ใช่อะไรนะไม่มีอะไรให้เก็บเลยดูดิโล่งเชียป่า เฮ้ยไม่เป็นไรเรายิงขี้แรงอยู่ครับ600ครับ อะไรยุนยุนยุนอะไรลุมเหรอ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 เอาแล้วทำไมไซคอบทำอย่างนั้นน่ะ ไซคอบ โอ้โหข้างหลัง อะไรอะไรอะไรคาโต
Ally has been slain.
คาโตคาโตคาริน่าช่วยกูด้วยดิ
Enemy has been slain. Enemy killing spree.
ก็ไม่รอดอยู่ดีนะ ไม่มีอะไรน่าพิศวาสเลยตรงนี้ดูดิ อาเมลอนหน่อยก็ดีครับ วิ่งเร็วๆนิดนึงครับ ไปเคลียร์คลิปด้านบนก็ได้
Launch attack!
ไม่รู้จะไปไหนแล้วตรงกลางเขาก็ปล่อยเขาบวกกันไปเอาเก็บเมลอนอีกอันติเข้าไป
Time to shine. We can do it.
คือมันไม่มีของให้เราเก็บด้วย <laughs> เรื่องอะ ยิงไปเรื่อยๆเอา ไม่มีใครเห็นเราก็ดีแล้วเอา
Until you're as brilliant.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอยุน ไอยุนใช่ไหมยุนไม่ยุนยุน ยุน1-1ไม่มีของกูสู้ไม่ได้ยุน ยุนยุนอย่าทำแบบนั้นยุนยุนอย่าทำตาย <laughs> ยุนอย่าทำลา
Slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
โดนยุนลากไปข่มขืนในป่านะครับ เก็บนะครับนี่ครับ
I will drive away the darkness.
ระเบิดพีชีพนะครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็สับปะรดนะครับต้องเก็บให้ครบนะครับก่อนออกศึกนะครับ
An ally has been slain.
เราเป็นกระต่ายผู้น่ารักอยู่แล้วครับยิงเข้าไปครับยิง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 อะไรอะไรคาริน่าอะไรอะไรอะไรมาดิมามามา
Destroyed.
นี่ไงถากหนังหัวเข้าไปดิ เก๋าหัว แม่งไม่โดนเลย <laughs> นี่แน่ อะไรเล่าเฮ้ยทำไมมันอย่างนั้นเล่า
Our turret has been destroyed.
แล้วเขาก็มีอมตะเกิดขึ้นมานะครับ <laughs> โอ้น่าสงสารชิบหายเลย ฆ่าคนทั้งทีนะครับ
Keep it up until you're as brilliant as me.
ข้าจะทำอะไรดี
Turret is under attack.
<laughs> เฟย่ามึงจะโหดเลยนักหนาวะนี่นะ
I will drive.
มาดิ
Rampage! Shut down!
ดูดิ
Turtle
แล้วเขาก็โดดเก็บกันแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะเว้ย <laughs> กระโดดเก็บกันแบบไม่ให้กูเหลืออะไรเลย
We can do it.
นี่ก่อนแล้วกันครับฟาร์มแล้วโมโห เดี๋ยวเก็บพริกได้จะยิงให้บ้านแตกเลย
Keep it up until you're as brilliant as
ตุ๋ยป้อมได้ไหม ยุนเจ้ามึงมานี่ สับปะรดด้วยกูจะอันติใส่หน้ามึง ไปไหนแล้ว
Shut down!
โหยุนหนีขึ้นไปด้านบนนะครับยุนแม่งนิสัยไม่ดีว่ะ เรามานี่ได้ไหม มานี่ยุน
Time to
นี่ แหวบมาหลอยป้อมมึงแน่ยุน
I will.
อุ้ยเฟย่ามา ไม่เอาจ้ะ ไม่เอาจ้ะย่าจ๋าโอ้โหทำไมแม่งซวยอย่างนี้วะ ทำไมแม่งซวยอย่างนี้วะ
You have been slain.
Shut down.
โอ้น้ำตาจะไหล
Keep it up until you're as brilliant as me.
วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ
Time to
อันติถาเข้าไปก่อนทีนึงคาริน่าเข้ามาใหม่ละคาริน่าเจ็บนะเว้ยยิงแรงนะเว้ย ไม่มีอะไรก็ยิงแรงได้นะเว้ยมาเด คาโตโอ้มีเกิดละห้าว่างั้น
We can do it.
โถ พ่อหำโต เดี๋ยวมึงเจอเฟย่ากูเดี๋ยวก่อนนี่ไงเป็นไงล่ะกระโดดจับกบก่อนเลย
An enemy has been slain.
เฟย่ากูไหมล่ะ
Slain.
กระโดดเข้าไปใส่กันแล้วครับแต่ว่าเรายังวิ่งตามไม่ทันเลยครับคาริน่ามา อะไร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 ชิบหายแล้วโอ้โห
The enemy has slain the turtle.
เจอพี่ยุนยักษ์เข้าไปครับ ดิ้นเลย
Enemy killing spree. Our turret has been destroyed. We can do it.
เล่นตัวอะไรก็ตายยับดูไลลารอบไป18แล้วเนี่ย จะร้องไห้
Been destroyed.
โอ้โหดูดิ ไอยุน ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
We can do it.
เฟย่ามไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวกูตายเป็ดสู้ด้วยเป็ดฆ่ามันเป็ด
Inhibitor turret is under attack.
อะไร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  โอ้ไม่ไหวแล้วว่ะ
Has been destroyed.
ต้านทานไม่ไหวว่ะ ก็ยิงแรงอะนะแต่มันไม่ไหวจริงว่ะ แล้วดูดิ
Until you're as
เขาก็เก็บไปหมดอะพริกเพิก
Time to shine.
เฮ้ย เราเห็นแล้วพริกของข้า โหดูการยิงก่อนดีกว่า ได้พริกมาแล้วแม่งเหมือนนรกส่งมาเกิดอะไรล่ะ
Keep it up until you're as
ต้องแตงโมด้วยครับต้องให้ครบสูตรนะครับ
The enemy has slain Lord.
เฮ้ยมึงเอาสักตัวเดี๋ยวเฮ้ย ดูไอยุนมันมาแล้วเนี่ย แม่งเฮ้ย <laughs> โอ้กูจะร้องไห้111 วินะครับ เหนื่อยวะ <laughs>
An enemy has been slain.
เกิดมาทั้งที่ไม่มีอะไรเขาว่างั้น แล้วก็หลอดกำลังเดินทางมาด้านล่างอีกนะครับ มีคารีเฟย่ามานะครับเจอกับอาไคครับอาไคแม่งวิ่งเลยครับโอ้คารีตัวใหญ่เลยครับ
I will drive away the darkness.
พี่ยุนมาด้านล่างครับแล้วพี่ยุน1-1กับเรานี่เราก็ไม่ไหวครับดูพี่ยุนแม่งตีป้อมแล้วครับ
Has been destroyed.
จบกันแล้วครับพี่ยุนทำแบบนี้ครับ
Initiate retreat. Our inhibitor
น้องลาจะเอาอะไรพี่สู้พี่ยุนเหรอครับพี่ยุนมึงกวนตีนอะไรที่มึงมากไปแล้วพี่ยุน ยิงเข้าไปครับยิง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 โอ้โหดู
turret has been destroyed.
พี่ยุนมึงแค้นอะไรกูนักหนาวะ
Turtle resurrecting soon.
กระต่ายกูยับเยินหมดแล้วเนี่ย
Has been slain.
ดีฟีตนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้จะไปเหลืออะไรล่ะ โอ้เก็บดาบได้ 4,700 แล้วเนี่ยเราก็กด EXP สักนิดนึงนะครับก็โอเคนะครับ ยับเยินอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ